เอากระจกรถเขาเจ้ามา <laughs> บังพอดีค่ะ ผู้โดยสารขึ้นรถค่ะรถไฟ อันนี้เป็นโบสถ์ค่ะ โบสถ์ใหญ่
Det känns som sån smaka. Jag vet inte. Jag blir värre än
นี่ค่ะป้ายสถานีจอดรถ เพราะว่าเลขมันสิเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่ของยายจ๋าไปรถเบอร์2จ้ายังอีก1 นาทีก็มาป้ายนี่มันสิเลื่อนเวลาไปเรื่อยๆจ้ารถเบอร์นั้นเบอร์นี้มันสิเลื่อนไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน นี่แผนที่ สิไปเส้นใดเส้นใดเขาเจ้าก็มีแผนที่ให้เบิ่งค่ะพี่น้อง พามาชมสถานีรถป้ายรถ จักชั่วโมงจักนาทีรถสิมาเวลาใดสิไปจั่งใด ล่ะค่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกัน นี่รถเบอร์2ของยายจ๋าก็มาพอดีก็สิได้ขึ้นรถก่อนเด้อค่ะเด้อไปเบิ่งไปชมนำกันนะคะเนาะ นี่ค่ะเป็นหม้องจุดศูนย์รวม เขาเอิ้นว่าแฟ้มม่าน อันนั้นนู่นสตอนค่ะ อยู่ตรงข้ามไปนั่นมีร้านไทยออเซียนอยู่ข้างในค่ะ นี่คู่คนเห็นแดดออกก็จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง คือมดนี่ล่ะ อันอยู่ในบ้านเขาเจ้าก็อยู่ในบ้านในซองตลอดบัดนี้เห็นพอเห็นแดดนะเขาเจ้าก็ออกมาเขาเจ้าบ่ได้ย้านเด้ค่ะ บ่ย้านเขาเจ้าเปิดเป็นทางการแล้วเขาเจ้าบ่ใส่แมส เขาเจ้าฉีดยาครบผู้ละ3 เข็ม4 เข็มแล้วค่ะพี่น้องนี่ก็จุดศูนย์รวมหม้องรถเนาะค่ะหม้องรถบัสรถสปอร์วางหม้องนักเรียนนักศึกษา ผู้คนต่างๆเขาเจ้ามาเดิน เลิกงาน เลิกโรงเรียนเขาเจ้าก็มาเดินมาเที่ยวมาไปจุดศูนย์รวมสิไปสถานีรถบัส สิไปสถานีรถไฟสิเดินทางไกลไปรถ เขาเจ้าเอิ้นรถทุกรถไฟสายยาวเนาะค่ะเนาะรถไฟความเร็วก็ไปด้านซ้ายมือทางนู่นสตอนเขาเจ้าก็สิไปเป็นสถานีรถใหญ่ค่ะพี่น้องหม้องนี้เป็นจุดศูนย์รวมแท้ๆค่ะพี่น้องนี่ไปทางนี้ นี่ก็ยายจ๋าก็สิไปเฮ็ดงานทางนี้ค่ะ นี่หม้องที่สิไปเฮ็ดงานเนาะ นี่หม้องที่สิไปเฮ็ดงานอยู่ตรงทางนี้ค่ะ บัดนี้ก็รถก็แล่นมานี่ ยายจ๋าก็สิไป นี่สิเป็นจุดศูนย์รวมอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องผู้คน เพิ่นผ่านผู้คนเขาเจ้าก็มาย่างจับจ่ายใช้สอยกัน ไปหลายช่องทางหลายอันหลายอย่างอันนี้เป็นศูนย์การค้าใหญ่ค่ะพี่น้อง ยายจ๋าพามาเบิ่งศูนย์การค้าใหญ่กะคันหน้าหนาวยายจ๋าก็สิบ่ได้มายืน <laughs> สัมภาษณ์ยืนเว้าให้พี่ให้น้องฟังจั่งซี้ดอกเนาะค่ะเนาะ ก็ดีแหน่บ่ดีแหน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ อันนี้มันเป็นจุดศูนย์รวมไอ้ที่ประชาชนมาท่ารถแล้วก็เป็นสนามไอ้สาธารณะสวนสาธารณะนั่งเบิ่งเป็นอาหารการกินมี ร้านสรรพสินค้าหลายอันหลายอย่างค่ะพี่น้องนี่ค่ะมาไปนี่เข้าไปในนี่ก็ใจ ไปทางนู้นสวนทักฟังทางนี้เขาเอิ้นแฟมมานค่ะพี่น้อง นี่ฟังนี่ฟังแฟมมานเข้าไปลึกเข้าไปทางใน มันก็มีห้างเสื้อผ้า นี่พี่น้องร้านเสื้อผ้าโอ้ยออกแบบมาใส่หน้าร้อนค่ะพี่น้อง นี่เบิ่งเพิ่น เบิ่งยายจ๋าสิพาเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็มีบันไดเลื่อนขึ้น จะพาขึ้นไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พาขึ้นห้างไปโดยมากเขาสิบ่มาขึ้นอัน มีแต่ไอ้เขาไปเดินเข้าไปข้างล่างแล้วค่อยขึ้นมาชั้นบนเนาะค่ะเนาะ ไปยายจ๋าสิพาไปเบิ่ง ว่ามีหยังแหน่ ขึ้นมาย่างมาเที่ยวห้างเนาะค่ะเนาะ แต่ขึ้นมาบนข้างบนนี่บ่ค่อยหลายบ่ค่อยมีดอกค่ะพี่น้องบ่หลายเท่าใด พุ่นน่ะเสื้อผ้า พามาเบิ่งเสื้อผ้า นี่ก็เสื้อโค้ทเสื้อกาว คลุมข้างนอกค่ะพี่น้อง เบิ่งเสื้อเบิ่งผ้า นี่ล่ะของเสื้อผ้าของฝรั่ง บ่สวยบ่งามส่ำอยู่บ้านเราดอกค่ะพี่น้องแต่ราคาเบิ่งราคาดูไปเบิ่งราคาพุ่นน่ะ300กว่า คิดเป็นบ้านเรา1,000กว่าค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งนำกัน <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วเสียงไก่แก้วยายจ๋าคนเก่าคนเดิมค่ะ <laughs> มื้อนี้มาเพิ่มเติมบรรยากาศดีแดดออกบรรยากาศดีแดดดีก็ทุกมื้อค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่มีลมพร้อม ยายจ๋าก็พามาในเมืองเนาะ เอาคลิปสักหน่อยก่อนสิไปเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอามาให้เบิ่งสวนสาธารณะหม้องคนย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หม้องคนย่างเขาหลายๆคนเบิ่งผู้บ่าวมีแต่คนหล่อๆเด้อมานั่งตากแดดพู้นน่ะพี่น้อง มานั่งตากแดด สิพามาเบิ่งชมในเมืองไป เป็นสวนสาธารณะมีพิพิธภัณฑ์ ที่ให้เบิ่งให้ชมเป็นเป้าหมายเป็นที่ วัตถุโบราณของบ้านเมืองเขาเจ้าล่ะค่ะพี่น้องเมืองต้นไม้ใหญ่เขาเจ้าจงไว้มีแต่ต้นไม้ใหญ่เด้อค่ะพี่น้องแบบ คือมันเป็นบ้านเมืองเขาเจ้ารักษาไอ้ อีสานเขียวแม่จ้ะก็แม่นบ้านเฮาเนาะ เขาเจ้าอยู่ตรงกลางใจเมืองก็มีแต่ป่าไม้เขียวเขียวเด้อค่ะพี่น้อง นี่ยายจ๋ามาซื้อข้าวจ้ามื้อนี้ ได้ข้าวหาเอาข้าว5 กิโล มันหนักจ้ะพี่น้องสิไปเฮ็ดงาน ข้าวเบิดคันบ่กินก็บ่ได้ค่ะพี่น้องต้องกินข้าว เอาส้มให้ชมตึกบรรยากาศในบ้านเมืองของเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ล่ะ นี่ค่ะ ตึกเรือนลานบ้านช่องเขาเจ้า อันนี้อยู่ตรงกลาง ไอ้ก็ว่าใจเมืองก็บ่แม่นเพราะมันเมืองเขาเจ้ามันเป็นเมืองที่ไอ้ บ่รู้ว่าหม้องใดมันกลางใจเมืองค่ะพี่น้อง แต่มันก็เป็นเริ่มไปตั้งแต่พี้ละหลาย จากย่านท่อเย็ดมาแล้วก็มานี่ล่ะ เกลื่อนซอก เกลื่อนซอก เกลื่อนซอกทอเย็ด <laughs> เกลื่อนซอกทอเย็ดก็คือ <laughs> สวนผักอัน <laughs> สถานีรถสวนผักล่ะจ้าเกลื่อนซอก <laughs> นี่อันนี้ก็แม่นเขาเจ้าเฮ็ดเป็นกระท่อมน้อยๆแบบ ขายกาแฟเด้ค่ะ อันนี้ร้านกาแฟค่ะพี่น้อง ร้านกาแฟคนมาขารถขึ้นรถลงลาเขาเจ้าก็มานี่อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ล่ะค่ะพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าแจ่มใสโปร่งใสดีขนาดเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็บริบอกเขาบ่องรถจอดเขาเจ้ามาจอด มาตรงข้ามนี่ก็เป็นสถานีเป็นมหาวิทยาลัยใหญ่ค่ะพี่น้องนี่คันแม่นบ้านเราก็แม่นศูนย์เรียนรู้วิชาการนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง คือเป็นนักศึกษาที่เขาเจ้าไอ้ มหาลัยแหมจ้ะ นี่ยายจ๋าก็พาเบิ่งจุดศูนย์รวมของรถค่ะ ก็ยังบ่แม่นสถานีใหญ่แต่ รถ บัส มารวมแล้วก็รถไฟรถสปอร์วางมารวมค่ะ ยายจ๋าพามาย่างเบิ่งย่างชมนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่ง นี่ตอนช่วงคนสิเลิกงานค่ะ ช่วงคนสิเลิกงานรถติด ติดเป็นแถวๆเลย แต่มีแดดอยู่แต่อากาศก็เริ่มเย็นแล้วเด้ค่ะพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาพ้อกันอีกช่วงระยะคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ